สวัสดีครับทุกท่านนะ ขอต้อนรับเข้าสู่เจปังเจแปนนะครับผมวันนี้ทริปซากุระของเรานะฮะมาที่สวน Expo นะครับสวน Expo70 นะครับผมหรือชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือบัมปะกุคิเนนโคเอ็นนะฮะ อ่าท่านที่ได้ติดตามช่องเรานะฮะน่าจะจำกันได้นะครับว่าสวนนี้เนี่ยเป็นสวนที่เอ่อเคยจัดงาน Expo World Expo ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะฮะแล้วก็ อ่าหลังจากที่เขารื้อโครงสร้างเกี่ยวกับงานจัด Expo ไปแล้วเนี่ยเขาก็เปิดให้เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ซึ่งถือเป็นสวนที่กว้างใหญ่มากนะฮะในโอซาก้าค่อนข้างจะ ได้ feeling แบบสวนจตุจักรอะไรแบบนั้นเลยนะฮะสวนจตุจักรสวนลุมอะไรแบบนั้นในโอซาก้าเลยนะฮะซึ่งโอเคทีเดียว แล้ววันนี้นะฮะเราก็มาที่สวนนี้แล้วซึ่งสวนนี้เนี่ยถือว่ามีจุดชมซากุระที่สวยงามหลายจุดเลยเหมือนกันนะครับ แล้วเบื้องหน้าของผมนะฮะหลายท่านถ้าเอ่อจริงๆเราเคยนำเสนอไปในรายการหลายครั้งเหมือนกันนะข้างหน้าก็คือหอคอยพระอาทิตย์ครับผม ไทโยโนโทฮะก็เป็นหนึ่งในอนุสาวรีย์หลักๆของงาน Expo70 ตอนนู้นนะฮะ ซึ่งตอนนี้เขาก็ยังคงอนุสาวรีย์นี้ไว้อยู่นะฮะ อ่ะ ไม่ให้เสียเวลาครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าซากุระรอบๆเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวตามมาเลยนะฮะ บอกไว้ก่อนนะครับผมว่าวันไอ้คลิปนี้จะไม่ใช่การไลฟ์นะครับผมจะเป็นวิดีโอที่ถ่ายไว้ก่อนนะฮะซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยผมจะมีไลฟ์อีกคลิปหนึ่งแยกต่างหากด้วยนะฮะณวันที่คลิปนี้ลงเนี่ยน่าจะได้ดูไลฟ์กันไปแล้วนะครับ ยังไงก็ มาชมแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะผ่านคลิปนี้กันนะครับผมในไลฟ์เนี่ยสัญญาณอาจจะแตกไปหน่อยก็เลยเราก็เลยจะแยกกันนะฮะระหว่างไลฟ์กับตัววิดีโอนะครับ เราก็เลยจะมีวิดีโอให้ดูแบบชัดๆต่างหากด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีไลฟ์ให้สำหรับพูดคุยกับทุกๆท่านด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะตรงนี้นะฮะเราจะเห็นมีต้นซากุระอยู่บางส่วนและนิดๆหน่อยๆนะครับ โอ้ตรงนี้เขาขายต้นไผ่ฮะ ขายขายไผ่นะทาเคโนโกะหน่อไม้หน่อไม้ต้องเรียกหน่อไม้นะฮะ เออ หน่อไม้นะครับผมผมมีคนเข้าคิวซื้อกันตรงนี้ด้วยนะครับ นะ วันนี้อากาศไม่หนาวแล้วครับผมถือว่าค่อนข้างอุ่นจนร้อนทีเดียว คือดูแดดนะฮะคุณดูแสงแดดนะฮะตอนนี้มันช่วงเวลา หลังเที่ยงนิดๆฮะบ่ายโมงกว่าๆนะครับผมแดดแรงทีเดียว นะฮะ เราเดินไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ นี่เราจะได้เห็นขนาดอันใหญ่โตของหอคอยพระอาทิตย์ฮะ ที่จริงก็เข้าไปข้างในได้ด้วยนะแต่ผมยังไม่เคยเข้านะ คือเขาจำกัดการเข้าข้างในโดยแบบต้องจองอะไรก่อนเนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยากพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราทะลุสวนนี้ไปอีกด้านหนึ่งเราก็จะเห็นซากุระนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ถึงแดดจะแรงนะแต่ก็พอมีลมนะครับผมไม่ร้อนเกินไปนะฮะ เราจะไปด้านไหนดีเลี้ยวขวาหรือไปด้านซ้ายดี ไปด้านนี้ดีกว่านะว่า ด้านนู้นคนเยอะ จริงนะวันที่ถ่ายทำเนี่ยเป็นวันจันทร์นะฮะแต่ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าคนก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร เข้าใจว่า เอ่อนักเรียนก็ยังปิดเทอมกันอะไรเงี้ยฮะแต่คนทำงานส่วนใหญ่เนี่ยวีคนี้มันจะเป็นวีคของการเริ่มงานฤดูกาลใหม่นะจริงๆน่าจะต้องยุ่งกันเยอะๆอยู่แล้วแหละแต่ก็คนก็ยังเยอะอยู่ดีฮะ เคยได้ยินว่ายุคนี้เนี่ย ฟรีแลนซ์ในญี่ปุ่นมีเยอะขึ้นนะ ไม่รู้เหมือนกับว่าแบบว่าเออผู้ใหญ่ที่เขามาเที่ยวกันเนี่ยเขาเป็นฟรีแลนซ์กันหรือว่าเขายังไงกันนะฮะ ในระหว่างนี้เนี่ยเอ่อณวันที่คลิปนี้ on air เนี่ยผมจะตั้งเป็น premiere ด้วยนะ ตัวผมในอนาคตจะมาพูดคุยกับพวกคุณด้วยเหมือนกันนะฮะ นี่ ลานข้างหน้าครับผมจะเป็นมันเป็นลานกว้างหนึ่งที่ใช้ในหลายๆบริบทฮะ ใช้ทั้งจัดอีเวนต์ต่างๆด้วย จัดเป็นแบบว่างานเปิดท้ายขายของอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันตลาดนัดอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็แบบพวกเทศกาลกินอาหารกินดื่มอะไรเงี้ยเมื่อก่อนก่อนยุคโควิดเนี่ยก็จะมีงานเทศกาลอาหารจัดขึ้นบ่อยเหมือนกันนะครับ เอ่อลมแรงนิดนึงนะฮะอาจจะมีมีเสียงลมตีเข้ามาในกล้องอยู่บ้างนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะ ดูบรรยากาศเอาสวยๆสบายๆนะครับผมวันนี้ นี่มาในร่มแล้วฮะ นี่เราเริ่มเห็นซากุระ จำนวน มากพอสมควรแล้วเนาะนี่ ด้านนู้นก็มีนะครับ เห็นไหม เนี่ยสีขาวอมชมพูฮะเนี่ย ด้านนี้ก็จะมี ซากุระแบบนี้นะครับผม นี่จริงๆอ่ะเราจะมองเห็นซากุระรอบๆนี้อยู่ค่อนข้างทั่วไปหมดเลยนะ ด้านนู้นไกลๆนั้นก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ผมว่าไฮไลท์ที่ทุกคนน่าจะอยากเห็นมากที่สุดคือด้านนี้มากกว่านี่ คุณดู สวนอุเอโนะอุเอโนะเถอะคุณสวนอุเอโนะมีแบบนี้เหมือนกันฮะโอซาก้าก็มีเห็นไหม คุณดู นี่ ไงล่ะคุณบรรยากาศแบบนี้นะฮะ
โอเอโนะไปแล้วไม่สวยเท่านี้นะ
อุเอโนะไม่สวยเท่านี้เหรออุเอโนะจริงอ่ะคือ
ไม่บรรยากาศมันมีมันยังอาจจะไม่ช่วงพอดีแต่คือแบบมันมีแบบพวกผักขยงมีเส้นอะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่ค่อยสวย
อ่า อ่า
อันนี้คือแบบมันธรรมชาติจริงนะ
โอ้นี่คุณบานเต็มที่
ปีนี้นะ
เหมือนน่าจะเป็นช่วงที่บานเต็มที่พอดีนะ มีบาง <chuckles> มีบางดอกเริ่มร่วงนะฮะ แต่เรียกว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาของโอซาก้าเนี่ยถือเป็นช่วงบานเต็มที่แล้วเหมือนกัน นะครับ แล้วก็อาทิตย์นี้น่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วครับของซากุระในปีนี้ฮะ คือมันจะบานแค่อาทิตย์กว่าๆแล้วก็ร่วงเลยนะครับ ดังนั้นก็ เอ่อสำหรับหลายๆคนเนี่ยโอกาสในการมาชมซากุระก็จะค่อนข้างจำกัดอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะ คนที่มาวันธรรมดาได้เนี่ยก็อาจจะพอไหว แต่คนที่มาได้แค่วันหยุดเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่าวันหยุดคนจะต้องเยอะมาก และนี่ขนาดได้ต่อให้เป็นวันจันทร์นะคุณ
มีตลอดทางเลยคิวเอ๊ย
อืม นะ โอไออุเอโนะก็ที่อุเอโนะในโตเกียวเนี่ยก็จะเป็นจุดที่มีซากุระเยอะมากๆเหมือนกัน อ๋อเริ่มอาจจะเริ่มร่วงแล้วใน ในเอ่อ โตเกียว นี่คุณดู คุณดูซากุระรอบๆนี้เห็นไหม เอ๊ะ เต็มที่นะ สุดๆเลยนะ ดูเนี่ย คุณดูรอบๆนี้ดิ โอ้โห ผมว่าไม่ได้ด้อยไปกว่าอุเอโนะเลยแหละ แล้วดูคุณดูเนี่ย คนมาตั้งแคมป์
ไม่ใช่ homeless นะครับ
ไม่ใช่ homeless แน่นอนใช่ คือสวนนี้เขายังไงตอนตอนเย็นก็ต้องออกออกไปข้างนอกอยู่แล้วครับ ไม่ใช่ว่ามาตั้งแคมป์มันข้ามคืนได้นะเว้ยคุณ นี่คือเขาแค่มาตั้งเต็นท์เพื่อแบบว่าเออมานั่งชมซากุระชิลๆทั้งวันอะไรเงี้ย นี่แล้วด้านนู้น มียะไตครับ ยะไตก็คือเหมือนไอ้เพิงขายของชั่วคราวนะฮะ มีของขายหลายอย่างด้วย ดูเหมือนจะมีเนื้อย่าง มีไก่ทอด มีลิ้นวัว โอ้โห คิวโคตรยาวเลยฮะ ดูดินะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูนะฮะ โอ้ยังไงส่วนหลักตอนนี้เราดูซากุระกันก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวผมหามุมว่างๆแล้วผมจะซูมไปดูซากุระใกล้ๆให้ดูนะฮะ พอดีตรงนี้แถวๆนี้เนี่ย คนค่อนข้างเยอะแล้วก็เขานั่งอยู่ใต้ต้นซากุระกันเยอะทีเดียว เห็นไหมเขาจะจองที่นั่งกันเผลอๆมาตั้งแต่เช้าแล้วด้วยนะเออ คุณดูเห็นไหมดูผู้คนรอบๆนี้นะฮะ นัว อ๋อตรงนี้เขาห้ามเข้าไปนั่งนะฮะแต่ตรงนู้นนั่งได้ เออตรงนี้ก็เลยจะโล่งๆหน่อยไม่เห็นคนนั่งกันอะไรอย่างงี้ เนี่ย เนี่ย ดูนี่ ดูเนี่ยแต่ละต้นเห็นไหม คือซากุระเนี่ยสำหรับ มันจะมีหลายๆความเชื่อนะที่หลากหลายกันไปนะเอ่อรายการเราก็เคยจับพูดถึงเหมือนกันนะฮะ ซากุระเนี่ยสำหรับคนญี่ปุ่นเขาก็มองเป็นเหมือนกับรูปแบบของชีวิต รูปแบบหนึ่งนะฮะที่ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยพอแบบว่ามันผลัดใบเป็นใบสีเขียวแล้วเนี่ยมันก็จะเจริญงอกงามต่อไปทั้งปี จนพออากาศเริ่มเย็นลงในช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวเนี่ยพอใบไม้ร่วงปุ๊บมันก็จะเหี่ยวแห้งไปนะครับแต่ว่า เมื่อมันผ่านอากาศหนาวๆอันโหดร้ายของในญี่ปุ่นได้แล้วเนี่ยซากุระจะบานอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ ก็เหมือนกับว่าเป็นการที่แบบว่าได้ยืนหยัดกลับมาหลังจากผ่านอุปสรรคขวากหนามมากมายอะไรอย่างงี้ แล้วบางคนก็จะมองว่าที่ซากุระมันบานเต็มที่ปุ๊บแล้วร่วงเลยเนี่ย ก็เหมือนกับชีวิตของบางคนที่ อ่าอาจจะได้สู่จุดสูงสุดของชีวิตแล้ว แล้วก็สามารถจากไปได้อย่างสวยงามนะฮะก็มีความเชื่อแบบนั้นเหมือนกัน นะครับ รวมไปถึงแบบมีเรื่องแบบพวกเรื่องเล่าน่ากลัวเช่นแบบซากุระที่ สียิ่งมีสีชมพูหรือสีใกล้สีแดงเนี่ยมันแปลว่ามีศพอยู่ใต้ต้นซากุระนั้น และดอกซากุระก็ได้ดูดซับเลือดของมนุษย์นะฮะ ไปทำให้มันแบบมีดอกสีแดงก็มีความเชื่อแบบนั้นเหมือนกันคือด้วยความที่ซากุระมันเป็นดอกไม้ที่ มีเรื่องเล่ามากมายนะครับผมแล้วก็เป็นดอกไม้ที่อยู่คู่กับ สังคมญี่ปุ่นมาช้านานแล้วเนี่ยมันก็เลยมีความเชื่ออะไรที่แตกต่างหลากหลายกันไปนะฮะ ประมาณนั้นประมาณนั้น นะครับ เอ่อตัวคลิป vlog นี้ก็น่าจะประมาณสักสิบห้านาทีเหมือนเดิมนะยังไงก็ วันนี้เราก็มาเก็บบรรยากาศให้ดูกันประมาณหนึ่งนะฮะ เนี่ย อ่ะตรงนั้นมีกิ่งที่มันโน้มลงมาต่ำหน่อยให้ไปดูใกล้ๆกันนิดนึงนะฮะ นี่ ดูนี่ ดูซากุระกันแบบใกล้ๆนะ ห่างจากผมไปประมาณสองฟุตได้นะฮะไม่ถึงเมตรละ นี่ นะฮะ นะฮะโทษทีครับผมเมื่อกี้มีผึ้งมาเกาะมือผม <laughs> คือมันเป็นดอกไม้เหมือนกันนะคุณดังนั้นผึ้งอะไรต่างๆก็จะมีนะมาดูดน้ำหวานจากเกสรเพื่อไป เอ่อไปแบบไปทำรังไปผสมพันธุ์ไปอะไรต่างๆของเขานะผึ้งก็วงจรชีวิตของเขาแหละนะ ในกล้องนี้ไม่เห็นนะโทษทีพอดีมือที่ผมถือกล้องเนี่ยแหละมันมีผึ้งมาเกาะเว้ย <laughs> นะครับ อ่ะตรงนั้นมีเห็นจะเห็นจะเห็นว่าแบบมี เอ่อมีบางดอกเริ่มร่วงไปแล้วนะฮะ นี่ นะครับ อ่ะนี่เดี๋ยวหันไปดูด้านนู้นอีกทีนี่ คุณดูมุมนี้เห็นไหมคุณเห็นหอคอยพระอาทิตย์ไหมไทโยโนโท นะครับ แล้วก็ด้านนี้เราก็จะเห็นว่าเออมันเป็นแสงที่สวยงามเลยนะ คุณดูนะฮะดอกซากุระ ต้องกับแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นสีขาวขนาดนี้เลยนะ ดูนี่ เดี๋ยวเราเดินอีกเลนหนึ่งหน่อยนะฮะอันนี้จะเป็นเลนที่คนเดินเข้า เนี่ยเดี๋ยวไปเลนนู้นกันนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนี้เดี๋ยวให้ไปดูร้านอาหารที่เขาขายของกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อืม วันนี้อากาศดีครับ เรียกว่าเรามาได้ ถูกจังหวะพอสมควร เพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยมันมีบางวันที่แบบว่าแดดออกสลับกับมีฝนตกอะไรเงี้ย ซึ่งก็เออตั้งใจมาวันนี้ก็เป็นวันที่แบบโอ้โฮฟ้าโปร่งมากคุณดูดิเห็นไหมบนฟ้าไม่มีเมฆเลยเห็นไหม แดดแรงเลยนะ แต่พวกนายไม่ทำงานกันจริงๆเหรอเนี่ยดูดิ ดูดิผมว่าแบบ คือแต่ละคนบางคนไม่ได้เป็นแบบไม่ไม่ใช่นักเรียนแน่ๆอะนะ
Work from home
เออ work from home เปล่าอะไรเงี้ยแล้วแบบอุ้มอุ้มโน้ตบุ๊กมามาชิลกันตรงนี้อะไรเงี้ย อีกาตัวใหญ่มากเว้ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้ไปดูร้านค้ากันนิดหน่อยนะฮะท้ายคลิปนี้นะครับ วิวนี่มันเจ๋งจริงๆครับเปล่า ลมแรงนิดนึงนะแต่ว่าเห็นไหมว่าพอลมแรงมาปุ๊บเนี่ยกลีบซากุระมันก็จะร่วงลงมานะมันก็จะได้บรรยากาศที่สวยงามมากเหมือนกัน จริงๆถ้าคนน้อยกว่านี้มันจะโรแมนติกกว่านี้มากเลยนะเออ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ครับว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะฮะ นี่ร้านนู้นเป็นทาโกยากิฮะ ขวาสุดเป็นทาโกยากินะครับผมคิวก็ยาวอยู่ แล้วก็มาเป็นพวกเฟรนช์ฟราย potato chip อะไรฮะแล้วก็แบบมี มีสเต็กด้วย สเต็กน่าจะเป็นเนื้อเนื้อสเต็กเนื้อย่างเสียบไม้ฮะประมาณนั้นเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะ เออไส้กรอกอะไรเอ่ยมีเบียร์ด้วยนะ เนี่ย นี่โอ้ขายลิ้นวัวย่างเสียบไม้นะฮะ สเต็กโอ้โหนะ นี่อันนี้คาราเกะครับผมอันนี้ร้านนี้คาราเกะแล้วก็มีน้ำแข็งใสด้วย นะครับ ร้านนู้นเป็นยากิโซบะครับผม อ่ะข้างๆเนี่ยเป็นยากิโซบะครับไม่มีคนเลยฮะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นน่าสงสาร นะฮะนี่ข้างๆก็ไปมีแซนด์วิช เนื้อวัวนะฮะ อื้อหือ เปรี้ยวปากมากอ่ะโอ้โห เฮ้ยมันดูดีมากเลยนะคุณ จากรูปนะ ไม่รู้ของเป็นไงนะฮะไม่มีคิวเลย แต่ไอเนี่ยลิ้นวัวย่างเนี่ยโหคิวแบบ เฮ้ย เฮ้ยมันของดีเปล่าวะเนี่ยดูดิคิวขนาดเนี้ย ท่าทางจะของดีนะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้มาดูกันเดี๋ยวไว้มาตำกันนะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราอ้อมตรงนี้นิดนึง นะครับ อ่ะข้างๆนี่ก็ นี่แหละคาราเกะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายนะฮะ แล้วก็นอกนั้นจะเป็นเครื่องดื่มแล้วนะครับ รวมๆก็เป็นประมาณนี้นะครับ คือช่วงนี้มันเป็นช่วงซากุระบานพอดีนะฮะเขาก็เลยจะแบบมีอะไรแบบนี้มาขายด้วยนะฮะ ปกติเวลาแบบนี้จะไม่มีอย่างนี้นะใครที่ได้ดูไลฟ์ที่ผมพาเดินเที่ยวสวนเอ็กซ์โปประมาณปลายปีที่แล้วเนี่ยก็น่าจะเห็นว่า ช่วงเวลาแบบ ถ้าช่วงเวลาอื่นเนี่ยก็จะไม่มีอะไรแบบนี้นะครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็ได้เวลาเหมาะสมแล้วสำหรับ vlog วันนี้นะครับผมคลิปนี้ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมใครที่แบบว่าดูแล้วเออไม่จุใจเลยเดี๋ยว เอ่อมีคลิปที่เป็นไลฟ์อีกอันนึงนะฮะอันนี้แบบว่าน่าจะลงหลังไลฟ์แหละยังไงก็ดูแยกกันได้นะครับผม อันนี้มาถ่ายเป็นแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี ให้ดูกันเต็มๆสวยๆว่าเออ ที่นี่มันเป็นประมาณไหนยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคครับผมยังไงขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามกันมานะครับผมยังไงก็ติดตามกับพวกเราได้ครับทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับผมเจปังเจแปนนะฮะมีระบบสมาชิกด้วยนะสามารถกด ติดตามกันได้สนับสนุนกันได้นะครับผมยังไงขอบคุณทุกท่านมาณตรงนี้ด้วยแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมซากุระแล้วก็บรรยากาศดีๆนะฮะในวันนี้นะครับ โอเคครับผมไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีครับ